ที่ประจักษ์ให้เห็นคาตานะคะ อย่างเช่นแบบหุ่นดีเวอร์ร่อง11หน้าใสเวอร์หน้าแบบไม่มีริ้วรอยอะไรเงี้ยนะคะ เราถึงจะจำแบบเมื่อกี้ได้ หรือแบบเฮ้ยนวัตกรรมของเรามันดีมากอย่างรองพื้นเมื่อกี้นะคะ กดไหม กดนะทุกคนอะไรกันเนี่ยมันดีมาก แต่เขาอาจจะไม่ได้ทุกคนนะ แต่ทุกคนเนี่ยพูดเกือบทุกคนนะคะ ก็ลองไปปรับดูนะคะ ว่าจะทุกคนไหมหรือจะแบบเฮ้ยเนี่ยมันดีมาก
ผิวอันนี้คือไม่มี primer ไม่มีไฮไลท์ไม่มี
มันจะอยู่ pattern ประมาณนั้นนะ
แบบอยากกราบไอเดียคนคิดสิ่งนี้ เพราะมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมาก คือมันล้างได้ทุกอย่างจริงอะตั้งแต่แปรงแต่งหน้า puff cushion ยันแบบพัฟนุ่มๆที่ใช้ลงแป้งฝุ่นอะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวล้างให้ดูชัดๆเลย อันนี้คือพัฟลงแป้งที่เปื้อนคราบมาสคาร่าคือต้องเป็นคนแบบไหนถึงทำพัฟด้วยมาสคาร่าอันนี้แล้วคือมันเป็นคราบที่แบบนานมากๆแล้วอะคิดว่ายังไงก็คงไม่น่าล้างออก ปรากฏว่ามันล้างออกเว้ยทุกคนเนี่ยคราบมาสคาร่าแห้งกรังที่ติดพัฟนุ่มๆแบบนี้ยังล้างออกอะคือไม่ต้องห่วงเลยว่าแปรงแต่งหน้าเราจะไม่สะอาด แล้วคือใช้ล้างแปรงไปเยอะมาก แต่ว่าลดลงแค่นิดเดียวเองกะไม่ให้วนกลับมาซื้อซ้ำแล้วมั้งใครที่ยังลังเลอยู่คือไม่ต้องลังเลแล้ว คือมันมีแล้วชีวิตง่ายขึ้นเยอะจริง
กดไหม ฉันก็กดมาเหมือนกันนี่กดมาแล้ว <laughs> ก็คือไม่ได้ล้างแปรงแต่งหน้านานแล้ว นี่ก็เพิ่งกดมานะคะ ก็คือการรีวิวประเภทนี้จะเป็นการรีวิวที่ เห็นผลชัดเจน บอกวิธีใช้แล้วก็เห็นผลแตกต่างอะไรเงี้ย สามารถทำคลิปแนวๆนี้ได้ ถ้าสมมติสินค้าของ บริษัทเรามีอะไรประมาณเนี้ย เราก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็เปิดกว้างให้เราปักตะกร้าแล้วใช่ไหมนะคะ ก็สามารถที่จะไปรีวิวอะไรแบบนี้ได้นะคะ รูปแบบที่3นะคะ การรีวิวแบบสั้นกระชับนะคะ รีวิวบอกชื่อสินค้าในเวลาสั้นๆไปดูกันเลย
รีวิวกันแดดแบบใสไม่ต้องกลัวหน้าวอกใครที่ทากันแดดสองข้อนิ้วแล้วหน้าวอกแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Shiseido Sunscreen Stick นะคะ ตัวนี้มี SPF 50 เป็นกันแดดแบบแท่งและเนื้อใสค่ะทุกคน วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆ แค่ปาดลงไปบนผิวเราแบบนี้นะคะ มันก็จะใสๆเงาๆแบบนี้เลย วิธีการใช้ก็ไม่ต้องวัดสองข้อนิ้วนะคะ แค่ปาดเจ้าตัว stick เนี่ยไปบนหน้าของเรานะ ทิ้งเอาไว้ประมาณ1ชั่วโมงก่อนออกแดด
สั้นๆ หัวข้อประมาณนี้ถามว่าขายไหมก็ไม่ขายหรอก แต่รีวิวเพื่ออะไร เพื่อสะท้อนความเป็นตัวตนของเราออกไป บางคลิปเราไม่จำเป็นต้องปักตะกร้าเพื่อขายของก็ได้นะคะ แต่รีวิวเพื่อสะท้อนความเป็นเรา สมมุติว่าเราอยากให้คนจำเราว่าเราเป็นคนดูแพงเราเป็นคนดูแพง การที่เราจะหยิบอะไรมารีวิวสักอย่างหนึ่งมันต้องดูดีไหม นั่นแหละเขาเรียกว่ารีวิวเพื่อสะท้อนความเป็นตัวตนของเรา นึกออกไหมคะ อย่างเช่นวันนี้ แม่ค้าออนไลน์ที่โชว์ไลฟ์สไตล์ว่า มาขายของออนไลน์กับชั้นสี่ขายแล้วชีวิตดีขึ้น ส่วนใหญ่คนพวกนี้จะรีวิวอะไรคะ ที่สะท้อนความเป็นตัวตนเขา Business Class ผ่านทริปเที่ยวต่างประเทศกับบริษัท ไปกินโอมากาเสะ ไปกินอะไรดีๆ ถูกไหมเพื่อสะท้อนสิ่งที่อยากให้คนจำว่าขายของกับฉันแล้ว ชีวิตดี ถูกต้องไหมคะ อย่างเมื่อกี้เขารีวิวชิเซโดอ่ะเขาไม่ได้ปักตะกร้าหรอก มันเป็นสินค้าที่หาซื้อได้ตาม ช็อปของเขาอยู่แล้ว แต่ว่ามันสะท้อนความเป็น นักรีวิวของเขาอะค่ะ ที่แบบเขาจะเลือกแต่ของดีๆมารีวิว พวกเรานึกออกไหมฉะนั้นวันนี้เวลาทำคอนเทนต์อย่าสักแต่ขายของตัวเองอย่างเดียว พยายามหาอย่างอื่นมารีวิวเพื่อสะท้อนความเป็นเราด้วย ว่าเรามีไลฟ์สไตล์แบบไหน วิถีชีวิตแบบไหนหรือของที่เราเลือกมันดียังไง นึกออกไหมคะ อย่างเช่นเราอยากให้คนรู้สึกว่าเราแบบเราดูแพงอะไรเงี้ย เราสามารถที่จะรีวิวน้ำหอมได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ มันอยู่ในบริบทช่องเรานั่นแหละค่ะ อยู่ในไลฟ์สไตล์ของเรานั่นแหละนะคะธีมหลักเนี่ยสัก 70%พูดเรื่องสินค้าที่เราอยากจะพูด ให้ความรู้สินค้าที่เราอยากให้ตรงกับบริบทธีมรองอยากจะหาตัวแทนสัก 30% อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์อีกสัก 5%แบบเนี้ย แล้วก็เรื่องที่เราอยากจะทำอย่างเช่นสิ่งที่เราอยากจะรีวิว หรือเวลาเราไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ขอให้ธีมหลักช่องอ่ะ ให้มันชัด 70%โอเคไหมคะ
รีวิว
อันนี้สั้นๆ
สามสิ่งที่จะเกิดกับคุณเมื่อกิน3 item นี้ ถ้าคุณกินใบแปะก๊วยสกัดความจำคุณจะดีขึ้น ถ้าคุณกินใบแปะก๊วยสกัดและ Energy Shot ความจำของคุณจะดีขึ้น แล้วก็จะมีสมาธิมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณกินใบแปะก๊วยสกัด Energy Shot Energy Gummy ความจำของคุณจะดีขึ้น มีสมาธิมากขึ้น และอ่านหนังสือได้นานมากยิ่งขึ้น
สูตรนี้มีในตะกร้า
ใครลองแล้วมารีวิวกันหน่อยนะ
อันนี้ปรับใช้กับ ยูโพเฟกกับยูนิออยได้ไหมคะ ตัวอะไรนะที่เป็นแคลเซียมอ่ะ ยูแคลฟิลถ้าคุณกินยูโพวิล กระดูกของคุณจะดีขึ้น <laughs> เดี๋ยวมันเริ่มบ่ายสามแล้วไงบ่ายสาม <laughs> อะไรนะยูโพเฟกยูโพเฟกช่วยอะไร กระดูกทำไมทำให้กระดูกทำไม
แข็งแรง
สร้างเสริมกระดูกอ่อน ถ้าคุณกินยูโพเฟกจะช่วยสร้างเสริมกระดูกอ่อน ถ้าคุณกินยูนิออยจะช่วย ฟื้นฟูเส้นประสาท ถ้าคุณกินยูแคลเซียม แคลซิลจะช่วย กิน3ตัวนี้ครบช่วยเรื่องหมอนรองกระดูกแบบนี้ได้ไหม ได้แต่ไปพูดให้ดีกว่านี้นะ <laughs> เอาให้ดีกว่าเมื่อกี้ที่พูดให้ละเอียดทำได้เหมือนกันได้ไหม คือสักหนึ่งคลิปอะให้มีแบบสรุปไว้หน่อยในช่องอะนอกจากที่เราให้ความรู้ให้รีวิวสัมภาษณ์ลูกค้าอะไรไปแล้วมันต้องมีสคริปต์ที่ป้ายยาตรงๆนะคะทำใส่ไปเลยทำไว้ไปเลยนะคะสั้นๆอันนี้ก็อีกตัวอย่างหนึ่ง
รีวิวอาหารเสริมที่กินจริง no spon ฉบับต้นปี 66 กินอะไรบ้างมาอัปเดตให้ดูกันค่ะ ที่เยอะที่สุดในช่วงที่ผ่านมาจะเป็น DII ค่ะ คือกินแบบจริงจังมาก เบอร์ 4 ช่วยเรื่องสิว เบอร์ 5 ช่วยเรื่องรอย เบอร์ 7 ช่วยเรื่องผิวใส เบอร์ 9 ช่วยเรื่องการนอน ส่วนตัวนั้นชอบเบอร์ 9 ที่สุด ไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันไหม แต่บางตัวนั้นกินแล้วรู้สึกแสบคอ แต่มันเห็นผลจริงนะ ตัวต่อมาคือ Glory ตั้งแต่ปี 64 65 คือแนนกินตลอด 2 ปีเต็ม ตอนนี้ก็ยังกินอยู่ แต่มีเปลี่ยนไปกินอย่างอื่นบางช่วง บอกเลยว่าเป็นตัวที่ทำให้ผิวละเอียดขึ้นจริง ต่อมาเป็นกลูต้าวิสตราอันนี้เคยรีวิวไปแล้ว ผิวกระจ่างใสจริงๆ ข้อเสียคือเม็ดใหญ่ ต่อมาเป็นเนต้าฟาร์มาตัวนี้เป็น astaxanthin ช่วยเรื่องริ้วรอยผิวสวยผิวเด็ก ส่วนตัวนั้นชอบอันนี้นะเม็ดเล็กกินง่าย รู้สึกว่าผิวสวยขึ้นแบบบอกไม่ถูก ข้อเสียคือราคาสูง ต่อมาที่ตัวนี้ของดรคงเป็น astaxanthin เหมือนกัน งานวิจัยเขาแน่น อันนี้เพิ่งกินล่าสุดยังไม่หมดกระปุก ตัวสุดท้ายโคตรภูมิใจนำเสนอเลย อันนี้คือกินดีมากดีมากจริง ๆ ตัวนี้ช่วยปรับสมดุลขับถ่ายให้เป็นปกติ คือตัวนี้ไม่ใช่ดีท็อกซ์หรือว่ายาถ่ายนะ แต่มันเปลี่ยนการขับถ่ายของเราจากไม่ปกติให้ปกติอ่ะทุกคน โดยรวมที่กินมีเท่านี้ค่ะ อยากให้ลองตัวไหนเม้นมาได้นะ
แล้วนางปักตะกร้าทุกตัวเลยฉันก็เกือบโดนตกไปสักตัวหนึ่งในนั้นอะเป็นรีวิวที่จริงใจนะเพราะบางตัวนางก็บอกว่ากินแล้วแสบคอบางตัวก็เม็ดใหญ่ข้อเสียคือเม็ดใหญ่แต่ผิวสวยจริงอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องกล้าที่จะบอกข้อเสีย มันจะดูจริงใจมากกว่าแต่ข้อดีมันกลบข้อเสียไปไงคือมันดูแบบฉันอยากผิวสวยเม็ดใหญ่ไม่เป็นไรจ้ะ <laughs> ฉันรับได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเราสามารถทำตัวเป็นนักรีวิวสินค้าของตัวเองได้ไหมคะ ได้เหมือนกันเราไม่จำเป็นต้องแบบฉันเป็นคนขายนะแล้วก็ให้ความรู้อย่างเดียวคือควรจะให้อยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันควรจะมีคลิปที่รีวิวแบบจริงใจแบบเนี้ยว่าเนี่ยกินเองแล้วมันดียังไงแต่ละตัวช่วยอะไรอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยไม่ต้องเห็นหน้าเลย เนาะไม่ต้องรู้มานั่งแต่งหน้าทำคลิปอะไรยากเย็นเนาะตั้งกล้องแล้วก็หาพื้นขาวๆแบบ ถ่ายเก็บเปิดแกะให้ดูเฉยๆง่ายไหม ทำไหม โอเค อัดเสียงไว้แล้วนะคะเมื่อกี้รีวิวสั้นๆแบบกระชับนะคะประมาณ ไม่เกิน30ถึง1นาทีนะคะเมื่อกี้15วิ30ประมาณเนี้ยนะคะ ต่อมาสรุปบอกจุดเด่นสินค้า ใครอยากรู้ว่าดียังไงต้องดูคลิปนี้หรือไปดูกันเลย จะคำจะประมาณเนี้ย <laughs> คำแบบนี้เลยใครที่คิดไม่ออกว่าจะพูดยังไงเอา pattern นี้ไปนะคะลองดู
ตดเหม็นขี้เต็มท้องต้องลองสูตรนี้ค่ะ เจ้าไซเลียมฮัสจะเข้าไปจับไขมันแล้วล้างลำไส้ได้ยังไงมาดูกันลักษณะไซเลียมฮัสจะเป็นแบบผงเกล็ดแบบนี้นะคะ เมื่อเราเอาไซเลียมฮัสไปผสมกับน้ำมันจะไม่ละลายน้ำเพราะมันเป็นไฟเบอร์ธรรมชาติจากพืชชนิดไม่ละลายน้ำพอเราปล่อยทิ้งไว้สักพักนะคะ จะมีความเหนียวถูกข้น เมื่อเรากินเข้าไปมันจะฟูในลำไส้อีก2เท่า เมื่อไซเลียมฮัสพองตัวในลำไส้นะคะ มันก็จะค่อยๆไปม้วนจับคราบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งตกค้างของเน่าๆในลำไส้ของเรา แล้วก็เอาออกมากับอุจจิทำให้เราอึนิ่มแล้วก็เป็นลำเป็นไส้กรอกสวย นอกจากนี้จะทำให้ลำไส้เราสะอาดขับถ่ายดีขึ้น และจะช่วยลดกลิ่นตัวกลิ่นปากผิวพรรณสดใสขึ้น ใครที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกปัญหาสุขภาพ เราอาจจะดีขึ้นจากสิ่งที่เราเป็นอยู่ เช่นอาการผื่นที่ไม่ทราบสาเหตุที่ยุ้ยทานเป็นแบบเกล็ดของแบรนด์สุขกายนะคะ ใครสนใจพิกัดที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยค่ะ
ซื้อไหม เรามีไหม เรามีไงอะไรนะ ยู หนูเคยกินมันอะไรนะไม่ใช่ไฟเบอร์คนละตัวหรอ เราทำได้ไหมแบบนี้ สรุปสั้นๆน่ะสรุปบอกจุดเด่นน่ะแล้วก็เทไปแล้วก็ชง แล้วก็โชว์หุ่นแล้วก็เนี่ยบอกปัญหาว่าอะไรเคลียร์อะไรแก้อะไรคือจั่วหัวช่วยไปอะค่ะ ดูอีกสักคลิปหนึ่งเนาะ
ล้างไขมันเน่าออกจากลำไส้ด้วยแก้วนี้มันคืออะไรไปดูกันเลย มันก็คือไฟเบอร์ที่ละลายน้ำนั่นเอง เขาว่ากันว่าในลำไส้เราจะมีของเน่าที่เป็นไขมันเกาะอยู่จำนวนมาก ซึ่งเป็นอาหารที่เราสะสมกินเข้าไปในแต่ละวัน อายุยิ่งเยอะของสะสมก็ยิ่งมาก วิธีการก็คือเอาของเหนียวไปล่อของเหนียวให้มันม้วนเก็บออกมากลายเป็นอุจจาระ ซึ่งในบางครั้งแค่เราเอาของเน่าออกจากลำไส้ สุขภาพเราก็กลับมาดีแล้ว แต่วิธีกินเราไม่ต้องกินเหนียวขนาดนี้ เพราะว่ามันจะทำให้เรากินยาก วิธีชงทำไว้ให้แล้วเข้าไปดูในช่องได้เลย และนอกเหนือจากไขมันเน่าในลำไส้ตัวนี้ยังช่วยชะลอ ไม่ให้น้ำมันและน้ำตาลจากอาหารเข้าไปสู่ในร่างกายได้ด้วย สนใจไซเลียมฮัสแบบผงบริสุทธิ์กดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลย
เวลาปักตะกร้าค่ะพยายาม call to action ตลอดเวลาท้ายคลิปปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะไปกดที่ตะกร้านะ โอเคไหมคะแล้วก็คนเมื่อกี้เขาดึงดูดเราด้วยอะไรคะ เสียงภาพ จั่วหัว หุ่นดีไม่เกี่ยว <laughs> เสียงเนาะสองคลิปเลยเสียงเพราะถ่ายธรรมดาเลยค่ะถ่ายมือถือง่ายๆถ่ายแบบชงตั้งกล้องแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะเนี่ยเวลาเราดูคลิปอะเราพยายามจับจุดให้ได้แล้วเอาไปปรับใช้ให้ได้นะคะแล้วก็เนี่ยอย่างเมื่อกี้
ล้างไขมันเน่าออกจากลำไส้ด้วยแก้วนี้มันคืออะไรไปดูกัน
มันคืออะไร